ถ่ายให้แม่กันดูอ่ะ
กำลัง วันนี้ไม่ได้ออกล่าเลยครับ นี่ครับกำลังขึ้นปืนใหม่ครับ อันนี้เรียกอะไรมือสอด
อืม
มือสอดครับ ไม้สักครับ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้มีคลิปลงครับ
นี่ไงน้ำค่า
ตอนนี้มันมาฆ่า
มาค่าทั้งลำเลยนะ รางมาค่า
นี่ครับ รางมาฆ่า
ดั้งมามาค่ามาค่าทั้งลำ มาดำน้ำแล้ว
นี่ครับสนใจถามได้นะครับ ต้องขัดให้เนียนเลยครับเนี่ยก่อนจะลง แลกเกอร์ อันนี้งานยังดิบๆอยู่ครับเนี่ย งานมะค่า ไหนชวนจะยกนี้ดู นี่เนี่ยลองยกนี้ดูเดี๋ยวนี้ช่วงชักเท่าไหร่
เนี่ย เจ็ดสิบห้า
นี่ครับช่วงชักเจ็ดสิบห้า นะครับ
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับตอนนี้กำคอเอ้ยไม่ใช่
มือสอดเหมือนกัน
มือสอดครับมือสอด นี่งานยังขึ้นดิบๆอยู่นะครับ ลายอ่ะ สวยปิ๊ง ราคากันเองครับ ไม่ต้องรอนานครับเป็นครึ่งครึ่งปี
อันนี้ปืน ยิงหนู
อันนี้ปืนยิงหนูครับ
ปืนยิงปลานี่เนี่ย
จะทำปืนยิงนงยิงหนูออกแบบตามสั่งได้หมดนะครับ
อันนี้กำคออันเล็ก ลูกค้าอยากได้อันเล็ก
อืม อืมกำคอครับ
เราก็ทำอันเล็กให้
ลูกค้าตามสั่งลูกค้าเลยครับ เอ็กจิ๋วเลยครับ
อยากได้อันจิ๋วผมก็ทำอันจิ๋วให้ อันนี้ไม้ประดู่
อืม
อันนี้ไม้สัก ยังเลยยังไม่เสร็จเลย นะครับภาษาก็ประมาณนี้
นี่ครับงานดิบครับ ตรงเปี้ยเลยครับ อืม
รางก็จะประมาณนี้
นี่ล้างครับเดินล้างไว้เรียบร้อยครับ
รางก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็มาแต่ง ให้มันปลายมันเล็ก
อืม
ต้องเล็กเล็ก เล็กแค่นี้พอไหม นี่นี่
นี่ครับ
นิ้วก้อยเนี่ยพอไหมเนี่ย
ก้อยนิ้วเดียวครับ ง่ายๆครับตามสั่งได้หมด เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ